แอปแบล
<laughs> ใสๆ
ค่ะ
ยังยังยังเต้นไม่เสร็จยังเต้นไม่เสร็จ
กลับเข้ามาสู่ช่วงรายกา ร
Health and Herb on ที วี เหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็มาพบกับเราสองคนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ
ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนั่นเองค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อหน้าเรา
ใช่ค่ะ โอเค ก็มาพบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธนาเทิบนั่นเองนะคะ
ในรอย
ยังโทรเข้ามาได้อยู่นะคะกับ
ศูนย์สองหกแปดสามหนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่า call center นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า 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 ศูนย์ นะคะเปลี่ยนเลขศูนย์นะคะ
หรือ
เป็นเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสามนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้โปรโมชั่นของเราคือ
ซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกฟรีทันทีเลยนั่นเองนะจ๊ะ
นี่เลยเอาไปอีกหนึ่งเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยในราคาสองพันห้าร้อยบาทเท่านั้
ห้าร้อยบาทเท่านั้นใช่แล้วนะคะ
น
รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ จับจองในราคาพิเศษเลยตั้งแต่ต้นรายการนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่แล้วสามารถทานได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งกระปุกนะคะ มีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลด้วยกัน
ใช่แล
ใช่แล้วนะคะ
้ว
ทานก่อนนอน หนึ่ง เม็ดวันละหนึ่งแคปซูลนั่นเองนะคะ
เห็นผลแน่นอนทานไปเลยหนึ่งเดือน ไม่เห็นผลเนี่ยยินดีคืนเงินเลย
ใช่แล้วนี่ค่ะ
<laughs> คำอะไร
ติดเลย
<laughs> คำอะไร
ไม่บอกเรา เราไม่บอกหรอก เราไม่บอกหรอก เราเก็บเป็นความลับ
<laughs>
ไม่บอกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านรู้
ไม่เอาขายของดีกว่า ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ กับผลิตภัณฑ์ธนัทเฮิร์บนะคะเป็น
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
ร
ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะล้วนๆเลยที่เหมาะ
แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
กับคุณผู้ชายนั่นเองค่ะ และตัวแคปซูลต้องบอกว่าผลิตจากข้าวเหนียวหมักแท้อย่างดีเลย
ข้าวเหนียวหมักนะคะ
เรียกว่านี่เราใช่เรามีตัว
มี ฮาลาลใช่ มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ
เครื่องรับรองใช่แล้วค่ะ
มีอย แล้วก็ผลิตโดยนะคะ บริษัทธนัทเฮอร์พาณิชย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องการันตีเลยว่าชาวมุสลิม
นี่เลย สามารถทานได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะอืมดูเลยนี่นี่เราชี้กันให้เห็นๆเลยนะคะ
สามารถทานได้
มีเครื่องหมายรับรองนะคะ ได้รับการรับรองมาตรฐานเลยก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ
ใช่แล้ว
ที่เบอร์น้องเฟิร์น
ศูนย์สองหกแปดสามหนึ่งเจ็ดหกแปดนะคะ
ใช่ค่ะที่โชว์อยู่ด้านล่างเลยนะคะ พร้อมกับ call center ศูนย์เก้าหนึ่ง
เขาได้ทุกเบอร์เลย
ศูนย์เก้าสอง ห้าห้าห้าศูนย์ เปลี่ยนตัวท้ายนะคะ เป็นเลขหนึ่งสองแล้วก็สามนะคะที่โชว์อยู่ด้านล่างเลยนะคะค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ นี่
เรามาเข้าเรื่องกันเลยมีสาระกันบ้าง
เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเรื่องต่อไปเรื่องอะไรเอ่ย
นะ
อันนี้รู้สึกว่าพี่กุ๊กไก่อยากอยากพูดมากเลยเรื่องนี้ปล่อยให้พูดเลยเรื่องอะไร
ตัวนี้เป็นของเใช่แล้วไม่ได้เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนพักเบรกมีดู มีดูอยู่
เรื่องอะไรเอ่ยนะขอต้องต้องขอรูปด้วย
อืมเรามาดูภาพขอรูปด้วย ใช่แล้วนะคะ
นะ
ตัวนี้
นี่เป็นยังไง
นี่มันคืออะไรคุณผู้ชมทางบ้าน <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ที่ฟันดาบ <laughs> อ๋อไม่ใช่
มันเป็นเจ้าของเล่นคล้ายๆกับที่ตัวเป่าลมเป่าลมลงไปแล้วมันก็จะพองไม่ใช่วิธีกันสิอืมแทนหมอนข้างได้เลยนะดูนี่นี่
อ๋อเป็นของเล่น อ่าเอาไว้ตีกัน เอาไว้ตีกัน เออโอ้ยอยากอยากได้อะอยากได้เป็นหมอนข้างอะ
เห็นไหม เอาไปเล่นที่บ้านอืมดูคลิป
เอออยากได้อะดูสิ
นี่ เรามาดูคลิปกัน ให้คุณผู้ชมนะ ว่าเขาจะเล่นอะไรกันอืมใหญ่มากเลยอะ ชอบไหมน้องเฟิร์น
<laughs> ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะเอาไว้ก่อนเนี่ยคงจะอุ่นนะดู
ชอบไหม อืมเอ้ย นี่เขาเริ่มเล่นละเขาจะเล่นอะไรกัน เปลี่ยนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายได้ปะ <laughs> เฮ้ย
เออ
ดูเขาเล่นกันแบบสนุกสนานมากเลยนะ
เออดูแทงกันใหญ่เลย
นั่นไง ดู อืมเฮ้ยอยากเล่น
เฮ้ยมี มีนี่ด้วยอ่ะอะไรนะข้างล่างอ่ะเออกำลังจะบอกว่ามีไข่อ่ะ
เห็นข้างล่างว่าเห็นข้างล่างว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แตกแล้วอะ
เออ เอา
อะไรแตก
เฮ้ย นี่ไงอ๋อติดติดก็ไปได้ใหม่เออ นี่ไง
ห้ามใช้ห้ามใช้ตัวช่วยนะห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือแล้วต้องใช้อันนี้อ่ะหลุดแล้ว
หลุดเลย มันหลุดไงมันยังไม่แตกแต่หลุดเฉยๆมันต้องนิ่มมาก
คนหลุดนี่คือคนแพ้เหรอ
มันต้องนิ่มมากเลย
คนหลุดคือคนแพ้ใช่ไหม
ใช่แล้ว คนที่หลุดคือคนแพ้
อ๋อ เออ <laughs> ใคร
ของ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 เล่นตัวนี้คนคนคนที่เล็กกว่าต้องแพ้ด้วยนะอ่า
เขย่าใหญ่เลยอ่ะ อ๋อคนที่เล็กกว่าต้องคนที่คนที่แข็งกว่าชนะนะคะ
<laughs> ต้องกระซิบนิดนึงเดี๋ยว ใช่แล้ว แข็งยาวใหญ่อึดแน่เลยธนัทเฮิร์บนั่นเองนะจ๊ะ
นี่เลยธนัทเฮิร์บ <laughs> กินธนัทเฮิร์บเสร็จไปสู้เลยนะคะชนะเลย
ใช่แล้ว คนนี้เขาแพ้ตลอดเลยอ่ะดู
อ๋อชนะแล้วอ๋อเรียบร้อย
คนนี้เขาแพ้ตลอดเลยอ่ะ
ทำไมเสื้อเสื้อเขียวจะแข็ง
อยากจะเอากลับไปทำไปใช้ที่บ้าน
เสื้อเขียวโทรมาสั่งธนัทเฮิร์บกินค่ะ
อืมอะค่ะเอามาดูเรื่องต่อไปกันนะคะ วันนี้เรามีนะคะ
เออ
เรื่องเซ็กจัดหรือไม่จัดเนี่ยให้ดูจากสีโปรดปรานของคุณนั่นเอง
ว้า วจะถามก่อนพี่กุ๊กไก่ชอบสีอะไรห้ามดู
เขาชอบสองสีอ่ะเขาสอง
เอาเอาสีเดียวที่เปิดโปรด
โปรดโปรดเหรอ สีชมพูก็ได้
สีชมพูใช่ไหม
นี่แต่ไม่เหมาะเลยใช่ไหมไม่เหมาะกับเจ้เลยใช่ไหมสีเจ้ต้องร้อนแรงปะ
เออ สีชมพูเขาชอบสีแดงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอฟังรอฟังนะคะสำหรับใครที่ชอบสีน้ำเงินหรือสีฟ้าอ่อนนะคะใครที่มีแฟนชอบสีนี้ถือว่าสุดยอดเพราะว่าความเข้าอกเข้าใจเนี่ย
นี่ไงเรามาดูใช่
เป็นฝ่ายเสียเหลือเกินเข้าอกเข้าใจผู้ชายเนี่ยชอบสีนี้จะ
ค่ะ
treat ผู้หญิงเวลามีเซ็กได้อย่างทนุถนอมนะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงที่ชอบสีนี้ว่าเป็นคน
อืม
enjoy กับเซ็กส์มากพูดภาษาบ้านๆว่าเซ็กจัดนั่นเองอุ๊ยใส่ชุดสีใส่ชุดสีนี้เลยหนูเห็นไหม
ค่ะ เปลี่ยนสีได้ไหมอะ เปลี่ยนสีได้ไหมอะเปลี่ยนสีชอบด้วยว่าเขาชอบสีฟ้าสีน้ำเงิน
คนใส่ชุดสีนี้แสดงว่าเซ็กจัดใช่ไหมคะเกี่ยวไหมเอ่ยไม่เกี่ยว
ใช่แล้ว เกี่ยวซิอ้าวไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่เกี่ยว
รีบบอกเลย
เออต่อไปสีชมพูค่ะ
ใช่ ใช่ มีแอบแซวมีแอบแซว
ไม่เกี่ยวนะคะ ต่อ <laughs> ไปสีชมพูเออ
อ่ะ สีชมพูนะคะสำหรับคนที่ชอบสีนี้นะคะ เป็นพวกที่กำลังลังเลในการมีเซ็กอย่างมากเฮ้ยนี่ลังเลนะ
นี่เหรอคะลังเลหรือเปล่าไม่ลังเลหรือเปล่า <laughs> หรือว่าลังเลเออคนไหนดีวันนี้เออ
เออลังเลว่าจะเอาคนไหนหรือเปล่า แน่คนไหนดีวันนี้อ้าวไม่ใช่
<laughs>
หรือว่าจะเอาท่าไหนดีอะเอ๊ะ
เอ๊ะท่าไหนดีวันนี้เออไม่มั่นใจ
ลังเลได้หลายแบบมา ใช่แล้วนะคะ แต่ท่ายั่วยวนแต่ละท่านะคะ ถนัดนัก ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะบริการบริหารบริการเสน่ห์ไปเรื่อยๆ
บริการ อืมเซ็กซี่ใช่ไหมเออ
บริหารเสน่ห์ จะเอาท่าไหนใช่แล้ว เหมือนประมาณว่าแอบยั่วนิดๆหรือเปล่าใช่ไหม
แอบยั่วแอบแอบอ่อยแอบอ่อย
แอบอ่อยแอบอ่อย หรือจะเปลี่ยนชายควงไม่ซ้ำหน้าเฮ้ยใช่เหรอ
อืมจริงหรือเปล่าวะจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องจริงแน่ๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ เพราะว่า เพราะว่ากันว่าในส่วนลึกแล้ว คนที่ชอบสีเนี้ยจะเก็บความเกลียดผู้ชายไว้ในใจเงียบๆ
อืมเก็บผู้ชายเหรอ
เกลียดผู้ชายเหรอ ไม่เกลียดนะชอบ
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายคาสโนวาเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆเช่นกันเหมือนประมาณว่าเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆก็คือเบื่ออะไรง่ายๆประมาณนี้ไหมใช่ไหมใช่เบื่ออะไรง่ายๆอะไรอย่างนี้
แบรนด์เลยค่ะใช่ไหมอืม อ่าใช่ ก็หาใหม่เบื่อก็หาใหม่ค่ะสวยเลือกได้
นี่สีของเราเหรอ
สวยเลือกได้เออใช่เนี่ยของเจ้เลยสีชมพูใช่ตัวเหมือนตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่สีของเจ้เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เบื่อง่ายไม่ง่ายก็ต้องคอยดูกันนะ
<laughs> ต่อไปสีส้ม
ค่ะ
คนที่ชอบสีนี้จะเป็นพวกมีเซ็กกับตัวเองจินตนาการไว้อย่างกับ
อืมชอบช่วยเหลือตัวเอง
R O E R O E
ประมาณนี้ป่ะใช่
เป็นแฟนกับ R O E นะคะเออเพราะเขาจะมองว่าการแสดงจินตนาการต้องทุ่มเทที่แปลกไม่ซีเรียสตัวเองจะไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าหรือไม่
อ่า อืม
แต่ intro ระหว่างทางเด็ดก็ถือว่าสอบผ่าน
ใช่ อืมก็เหมือน
ระหว่างทางแบบจินตนาการว่าเออ
feel ประมาณว่าการจินตนาการเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปพึ่งนู่นนี่นั่นใช่ไหม
เรา ใช่เราจินตนาการของเราล้ำเลิศว่าเอ้ยวันนี้เรามีอะไรกับอะไรดีอะที่เราชอบอะ
จินตนาการเองแล้วก็แบบ ใช้แล้ว
ใช่ไหม
คิดไปเรื่อยจินตนาการไปเรื่อย
เออ
ทำให้
จินตนาการสูงอะ
อารมณ์นั้นเกิดขึ้นใช่
ถ้าจินตนาการสูงก็ดีนะพูดถึงเราจะได้แบบว่า
ไม่ต้องพึ่งใครใช่ไหม
มีเออไม่ต้องพึ่งใครเลยเอ้ยวันนี้ก็มี
ฉันจัดเองอะไรอย่างนี้
แฟนหล่อมากเลยอย่างเงี้ย <laughs> เออต่อไปสีเขียว
ไม่ต้องพึ่งใครฉันจัดเองใช่ สีเขียวนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ชอบสีเขียวนะคะสีนี้ถือว่า
ไร้เดียงสาเหรออุ้ยตายแล้วเอ้ยสีนี้หรือเปล่าหนูชอบสีนี้เองแหละ
ไร้เดียงสาในเรื่องเซ็กจริงเหรอ โอ้ยย้ายย้ายชอบทุกสีเลยย้ายย้ายสีไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องอะผู้หญิงบางคนนะคะอาจจะมองความไม่รู้เรื่องแบบนี้นะไปตลอดชีวิตเหมือนประมาณว่าอ๋อฉันไม่รู้ว่าฉันแอบแบวใสๆเอ๊ะจะท่าไหนดีจะยังไงดีจะไปไหนกันดี
<laughs> ย้ายสี ใสๆโอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืมอืมปวดหัวเนาะ
<laughs> คิดได้เนาะ
ส่วนผู้ชายชอบสีนี้จะงุ่มง่ามเงอะงะเนี่ย
หืม
งุ่มง่ามเงอะงะ
งั้นจัดเองเลยก็ได้บอกเลย
เออ ไม่รู้เรื่องราวอืมแต่ในขณะเดียวกันคนที่ชอบสีนี้เป็นคนเซ็กซ์แอปเปิล
ทั้งงุ่มง่างนักใช่ไหม อ
แบบน่าลุ่มหลงอ่ะ
ื ม แบบน่ารุ่มหลงเลยนะจ๊ะ
ใครเป็นเซ็กซ์แอปเปิลบ้างคะ
เซ็กแอปพริลนั่นเองนะคะ
อ้าวแอปอ้าวแอปเปิลชื่อเมื่อกี้ว่าแอปเปิลสีเขียว <laughs> แอปเปิลอะค่ะ
เราก็คิดว่าใช่ใช่ไหมน้องเฟิร์นไปในเรื่อง
เออนี่ต่อไปสีแดงสีของหนู
นี
ไหนพูด่สิ
อ่านเองเลยใช่ไหมอ่าอยากรู้
อ่ะอ่านอ่านเองก็ได้ คนที่ชอบสีแดงทายว่าเป็นคนที่ง่ายต่อการปลุกเรามากๆอุ้ยตายแล
สะกิดนิด้นึงน้องเฟิร์น
วไม่จริงค่ะไม่จริง
<laughs> ต้องต้องสะกิดนานหน่อยใช่ไหม
แถมยังสนุกสนานกับการมีเซ็กในแบบไม่รู้จบแน่นอนอ้าวตายแล้ว
นั่นไง ใช่หรือไม่
ไม่จริง
<laughs> ใช่หรือไม่ <laughs> เจ๋งนี่ confirm น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเรา confirm เลย
เออจริงนะคะจริงเอ อ confirm เลยนะคะ confirm
เจ๊ก็ย้ายสีตลอดอ่ะอยากจะย้ายสีตลอดอ่ะ
เอาต่อไป ย้ายสี สงสัยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วมั้งตอนนี้ใช่ไหม
เอาทุกสีได้ไหม
เอาทุกสีเลยนะคะ
โอเค
<laughs> เอาต่อไปสีอะไรเอ่ย
สีม่วงค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบสีม่วงคนที่ชอบสีนี้นะคะจะมีเซ็กในรูปแบบที่เหมือนกำลังซุ่มทำธุรกิจอยู่
อืมทำอะไรเอ่ย
อืม คือจะคำนึงถึงตัวเองเป็นหลักใครไปไม่ถึงฝั่งเนี่ยไม่เป็นไรแต่ตัวเองจะต้องไปถึงก่อน
อือหือ เท่านั้นพออืมอันนี้ออกแนวเห็นแก่ตัวเออเสร็จคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ ออกแนวเห็นแก่ตัวนิดนึงใช่ เสร็จคน
เออออกแนวเห็นแก่ตัวป่ะทำอย่างงี้มันไม่ถูกอะเนาะ
แฟนไม่เสร็จไม่เป็นไรเราไปก่อนฉันถึงจุดหมายก่อนอ่ะฉันมีความสุขก่อน
เออเราเสร็จก่อนเออเสร็จก่อนเสร็จหลับ หลับเลยค่ะเรียบร้อยอืม
ใช่สีม่วงไม่น่าคบเลยอ่ะ
อย่างงี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ เออ งั้นใครชอบสีม่วงเลิกคบนะคะ
ใช่ปล่อยให้เราอารมณ์ค้างคาใจนะหงุดหงิดรุ่นหงุดหงิด
ใครชอบสีม่วงเลิกคบไปเลยค่ะ
ใช่แล้วไม่ดีไม่ดี
เอาต่อไปสีขาวบริสุทธิ์ค่ะไร้เลียงสายิ่งกว่าคนที่ชอบสีเขียวซะอีกเพราะว่าคนที่ชอบสีขาวจะเห็นว่าการมีเซ็กส์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าอาย
ค่ะสีขาว อื ม ค่ะ
จูบแบบดูดดื่มก็ทำไม่ได้
อือหื
เพราะไม่เหมาะสมนะคะ
อ ค่ะ
มียิ่งมีการอะไรตอนกลางวันเนี่ยยิ่งอายใหญ่เพราะว่ามันมีแสงหรือเปล่า
มันแสงสว่างไงมันมองเห็นไงต้องเป็นกลางคืนกลางคืน
เออ ผู้หญิงที่ชอบสีนี้จะเปลือยกายออกก็ต่อเมื่อมีผ้าคลุมเท่านั้น
มีผ้าคลุมผีผ้าห่ม
เออ ส่วนผู้ชาย
เจ๊นึกถึงผีผ้าห่ม
อาบน้ำเปลืองเวลามีเซ็กเพราะกลัวไม่สะอาดโถยตายแล้ว
อือหืออันนี้ต้องรักสุขภาพมากๆขัด
ขัดอ๋อขัด กลัวมีกลิ่นอย่างเงี้ยอือ่หือ
กลัวแบบมีกลิ่น ใช ก็ต้องแบบว่าทำความสะอาดก่อน
เอออย่างงี้นะมัน
พอดีอะ
พอจะมีอะไรเสร็จ
ไม่ทันใจ
เออใช่ไหมคนที่ชอบสีขาวไม่เอาแบรนด์ค่ะ สีม่วงก็แบรนด์ด้วยนะคะ
ไม่ไหวอะเจ๊เจ๊ไม่เอาอะมันไม่ทันใจ
ไม่เอาเออมันไม่ทันใจเลยอะ
ร้านนะจ๊ะจ้ามาดูสีต่อไปเลยนะคะสำหรับสีน้ำตาลนะคะเป็นคนที่ดูอบอุ่นนะคะ
สีอะไรเอ่ย อืม
สุขุมลุ่มลึกนั่นเองนะคะแต่เรื่องเซ็กนะคะเป็นที่หนึ่ง
อื
ว้าวนั่น
ม ใครชอบสีน้ำตาลบ้างคะ
นั่นไงน้องเฟิร์นเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ
น่ะค่ะไม่ว่าคุณจะกระดิกนะคะทำตัวอะไรหรือท่าอะไรนะคะใครๆก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสำคัญเสมอเลยนะคะสำหรับคืนที่ชอบสีแนวนี้จะเป็นแนวโน้มเซ็กที่แบบ
อ ม เซ็กจัดเหรอ
ดูออก ไม่ดูออกเฉยชานะเขาบอกมาว่าดูออกเฉยเชีย
อ๋อเซ็กเฉยชา
ใช่เฉยชานิดนึงผู้ชายนะคะที่ชอบสีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเซ็กเนี่ยเป็นแค่การระบายอารมณ์เท่านั้น
อ
อื
ื
มแต่ถ้าหากเป็นผู้หญิงที่ชอบสีนี้เนี่ยพฤติกรรมทางเพศเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแค่เซ็กเท่านั้นอะสบายๆง่ายๆชิลๆใช่ไม่ได้อะไรมากมายประมาณนี้นี่เองนะคะ
มระบายอารมณ์ ชิลๆใช่ไหม อืม ต่อไป
ได้สีดำนั่นเอง
ต่อไปสีดำค่ะอ่าสีดำนะคะ คนที่ชอบสีนี้ทายว่าเซ็กของคุณค่อนข้างจะหนักมือ
อืม นั่นไง
ไปสักหน่อยนะคะ ได้ว่าความชอบความรุนแรงหรือว่าเรียกง่ายๆเลยว่าซาดิสอะ
พี่พลอยแอบกระซิบเจ๊ชอบ
เจชอบอะค่ะพี่พลอยชอบโซ่แส้กุญแจมือนะค่ะ
นี พี่พลอยบอกชอบสีดำและสีแดง
ชอบสีดำอ่า
สีเดียวกับน้องเฟิร์นด้วยเราร้อนนะจ๊ะ
สีดำและสีแดงนะคะ เป็นคนเร่าร้อนสะกิดนี่สะกิดหน่อยเอ๊ะเอ้ยติดเลย
สกิดอึ๊บขึ้นละ
ติดเลยค่ะ
สกิดง่ายเดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านเจอน้องเฟิร์นสกิดนิดนึง
อันนี้เดินมาอย่างเงี้ยโอ๊ยติดเลยค่ะ
ตามกลับบ้าน
พากลับบ้านเลยค่ะ โอเคติดเลย
ใช่แล้วนะคะสีดำกับสีแดงคล้ายๆกัน
เอ้ยนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย
ใช่แล้ว ค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยท่านใดเนี่ยที่ชอบบางสีอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเอาไปดูแล้วเงี้ยเราพิจารณาดูเหมือนหรือไม่เหมือนบางทีอาจจะมีเปลี่ยนนะ
มามีเปลี่ยนมีเปลี่ยนสีไม่เกี่ยวจะเปลี่ยนให้ตรงกับตัวเอง
เกี่ยวปะ อ่ามี ไม่บางทีไม่ตรงไงอ่ะอย่างของเจ๊สีชมพูไม่ตรงนะ
อืมไม่ตรงใช่ไหมของพี่ตรงกั่บสีอะไรคะสีสีแดง
อืมใช ใช่แล้วสีบางครั้งเป็นแค่ส่วนประกอบนะคะกับความ
สีแดงหรือเปล่า
มันอยู่ที่นิสัยและความรู้สึกของแต่ละบุคคลมากกว่าใช่ว่าชอบอะไร
อ่าใช่ค่ะ อันนี้มันก็เป็นแค
ใช่แล้วนะคะแต่ที่ชอบนี่เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชายทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้าน
่ ค่ะ นัดเฮิร์บ
ที่ประสบปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นลมอ่าวนะคะนกเขาไม่ขันใช่แล้วนะคะหรือเข้าสู่วัยทองหรือว่าจะหลั่งเร็วนะคะเรามีตัวช่วยเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารธนัทเฮิร์บนั่นเองนะคะตัวนี้เลยนะคะวัน่นี้เลยราคาพิเศษนะคะซื้อหนึ่งกระปุก
ลมปากอ่าวนะคะนกเขาไม่ขัง ใช่แล้ว ใช่แล้วนี่เลยนี ราคา สองพัน ห้าร้อย บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่เอาไปเลยตีแพ็คคู่ไปเลยค่ะนี่
นี่แพ็กเกจคู่เลยนะคะในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะใช่แล้วในหนึ่งกระปุกบรรจุทั้งหมดหกสิบแคปซูลนะคะทานก่อนนอนวันละหนึ่งแคปซูลนั่นเองนะคะไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงินให้ค่ะ
ใช่แล้ว หกสิบแคปซูลค่ะ ใช่แล้ว ยินดีคืนเงินเลยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการรับรองนะคะมีอย.นะคะแล้วก็ได้รับ
ใช่แล้ว
ฮาลาลอิสลามเนี่ยสามารถทานได้เพราะว่า
เครื่องหมายฮาลาลนั่นเองใช่ชาวมุสลิมสามารถรับประทานได้เพราะว่าแคปซูลของเราเนี่ย
เพราะว่าอะไรเอ่ย ทำจาก
ผลิตจากข้าวเหนียวหมักแท้อย่างดีนั่นเองนะคะและในตัวแคปซูลเนี่ยใช่
ใช่แล้วนะคะ
ผลิตจากสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นนะคะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายมาก
ผลิตสมุนสมุนไพร สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้ที่เบอร์
ศูนย์สองหกแปดสามหนึ่งเจ็ดหกแปดค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ call center ของเรานะคะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองนะคะห้าห้าห้าศูนย์เปลี่ยนตัวท้ายนะคะเป็นเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ที่โชว์อยู่ด้านล่างค่ะ
ใช่แล้วสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยใครอยากมีสุขภาพดีนะคะอย่ารอช้าค่ะรีบโทรเข้ามาเราเข้ามาหาเรานะคะหรือว่าจะโทรมาปรึกษากับเราก็ได้ว่ามีปัญหา
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่พวกเราเนี่ยพูดกันไปหรือเปล่านะคะ
ใช่โทรเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราสองสาวจะคอยรับสายคุณผู้ชมทางบ้านนะคะโทรเข้ามาพูดคุยในรายการได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะจะตอบคำถามด้วย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาพบกับเราในช่วงหน้าค่ะ
พบกับเราเบรกหน้านะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ